มาที่คลังหนังสือเดิม ฉันมีหนังสือจะให้ดู แน่นอนว่าหล่อนไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ รู้ไหมการล่าสัตว์แบบในอุดมคติเป็นยังไง สัตว์ร้ายที่เก่งที่สุด จะทำให้เหยื่อรู้ตัวก็ต่อเมื่อ ถูกล่าเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดก็รู้สึกถึงอันตรายแล้วสินะ <laughs> แต่มันสายไปแล้ว หล่อนอยู่ในมือของฉันแล้ว มาที่คลังหนังสือเดิม
เธอควรรู้ตัวไว้ว่า ผู้หญิงน่ารักอย่างเธอคือเหยื่อที่สัตว์ร้ายชอบนัก นี่ ขอฉันอยู่ข้างๆสักพักนะ พอได้เห็นหน้าเธอแล้ว หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะ เธอนี่ บ้าหรือเปล่า ทำไมถึงกระโจนเข้ามาในรังหมาป่า ทั้งที่สวมเสื้อผ้าไม่มิดชิดแบบนั้น เธอควรรู้ตัวไว้ว่า ผู้หญิงน่ารักอย่างเธอคือเหยื่อที่สัตว์ร้ายชอบนัก
ฉันเองก็เป็นสัตว์ร้ายสง่างามที่ต้องการเธอเหมือนกัน วันนี้ฉันที่เห่าห้องห้องเรียกร้องหาเธอ จะปิดผนึกไว้ดีไหมนะ เหนื่อยหน่อยนะ อ๋ออ้าปากสิ เอ้า อาม <laughs> อร่อยใช่ไหมล่ะ มัชเมลโล่สตรอเบอรี่น่ะ ฉันเผลอทำเยอะเกินไปหน่อย เหล่าเจ้าชายของประเทศนี้ ได้ชื่อว่าสัตว์ร้ายผู้สูงศักดิ์แต่ก็ยังมีสัตว์ร้ายอื่นอยู่อีกนะ อยู่ตรงนี้ไง ฉันเองก็เป็นสัตว์ร้าย
จับตัวได้แล้ว ว่าแต่กลิ่นตัวเธอหอมจังเลย จะว่าหวานเหมือนน้ำผึ้งหรือ น่ากินจนจะทนไม่ไหวดีล่ะ สีหน้าเหนื่อยจัง โอ้โอ้ขอบคุณสำหรับการทำงานวันนี้นะ เธอเป็นเด็กดี ฉันจะลูบหัวให้เยอะๆ อย่าเดินคนเดียวตอนกลางคืนสิ ไม่อย่างนั้นแล้ว จะถูกเจ้าหมีชั่วร้ายอย่างฉันจู่โจมเอานะ จับตัวได้แล้ว
นี่เธอขัดขืนฉันอย่างนั้นเหรอ ใจกล้าดีนี่นะ ฉันจะจัดการกับความใจกล้าของเธอเอง อย่าร้องโอดครวญง่ายๆ ก็แล้วกัน ช่วยทำอะไรกับสีหน้าอ่อนล้านั่นทีเถอะ ฉันหมายถึงให้เธอไปพักสักหน่อยนะ